เงียบค่ะ เงียบมาก อยู่ทะเลก็มีไม่กี่คน มองไปเห็น 3-4 คนค่ะ หาหอยกัน ภาพไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แดด
มาเร็วๆไปไหนไปไหนลูก จริงเหรอ
ลมแรงมากเลย ได้ยินแต่เสียงลม มีแต่เสาไฟกับลม คน 3-4 คนหาหอยอยู่ริมชายหาด
เย้ มีแต่คนไทย อย่ากระโดดนะคะหักนะแม่ไม่พาลงนะ ไม่ลงนะลูกไม่ลงนะมันสูงมากเลยมันมีที่ลงให้เดินตรงนู้นน่ะ จะไปเดินทำไม เนี่ยมาเดินลงตรงเนี้ย พ่อนั่ง พ่อได้เก้าอี้นั่งสบายเลย พามาเที่ยวดูวิว คลายเครียด อันนี้ศาลาคอย อันนี้หาดละไม คลื่นแรงมากเลยอ่ะหาดไม่สวยเลย มีแต่ไอ้นั่นน่ะสาหร่ายขยะขวด ดูเขาหาหอยกัน จะไปไหนลูก พอแล้วพอแล้วค่ะพอแล้วเดี๋ยวมันตกไม่เอาไม่ขึ้น เดินลงไปลูก เดิน ระวังหน่อยนะ ป๊าป๊าบอกจะไปหาดื่มน้ำมะนาว ไม่ใส่แมสคนไม่มีไม่ต้องใส่ ถ้าคนมีค่อยใส่ลูกคนเยอะๆค่อยใส่ เขาก็ปิดหมดสิเนี่ย ไม่มีใครแล้วร้านอาหารเขาก็ปิดกันหมดแล้ว ก้อนหิน
ไหนแม่ดู โอ้ yes ปล่อยนะ
Thank you we can here. Don't be ashamed. Say thank you.
No say thank you.
Daddy, do they keep the where they keep the
Look at it. Two hot dogs in the bottles fall down from the
Daddy, look. The people can eat too?
No, they eat it and suck the juice out and then make a bubble out of it. Beautiful, huh? Yeah, better.
เดี๋ยวก็ตกนะลูก เจ็บนะ วิวสวย แต่เงียบ ไม่มีนักท่องเที่ยว เงียบมากๆเลย
Take a picture from
I make video. วิวสวยมากค่ะ
Don't go down.
สวย
Stand straight. Stand straight.
เงียบ
Stand straight.
เอาลงมาดีๆ ลูกลงมาดีๆ
No, no, no.
พ่อจับเอาลูกสิ
Stand straight up here. Stand straight. No, stand up your hands and then go walk.
เหมือนฝนจะตกเลยเนี่ย